สวัสดีครับท่านผู้ชม 3 เมษายน 2566 เลยครับ วันนี้เราก็เอาแร่มาล้างนี่คือสายแร่เขาอึมครึมนะครับ สายแร่เขาอึมครึมนะครับ นี่เรามาล้างนะครับ ได้เช่นกันนะครับ นี่คือสายแร่เขาอึมครึมสายแร่เขาอึมครึมนะครับเราต้อง ให้นั่นไว้ก่อนนะครับ สายแร่เขาอึมครึมนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนกันเช่นกันเกือบทุกก้อนนะครับ ชมกันนะครับ ก็จะพลิกไปให้ดูเรื่อยๆฮะดูชมกันนะครับ นี่เป็นสายแร่เขาอึมครึม นะครับ แต่ว่าอยู่ใต้รังปลวกนะครับ ที่อยู่ใต้รังปลวกนะครับ อยู่ใต้รังปลวกนะฮะ นี่คือสายแร่เขาอึมครึม นะครับ ก็เขาก็มี ประกายธรรมดานะครับธรรมดา นะครับ นะฮะ นี่ของแท้นะครับทีนี้ว่าเราจะมาดู คดปวกกันคำว่าคดปวกเป็นอย่างนี้นะครับคดปวกขาว นี่นะฮะ คดปวกขาวลักษณะเป็นนี้ นะครับ ก็อยู่ใต้รังปลวกเหมือนกัน ก็อยู่ใต้รังปลวกเหมือนกันนะครับ นี้นะครับ นี้นะครับคดปลวกนี้นะครับ นะฮะแล้วคดปลวกสีดำ ที่เกาะด้วยผนึก นี่นะครับ นี่อยู่ใต้รังปลวกเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ใต้รังปลวกเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ ใต้รังปลวกนี่แหละเขาเรียกคดปลวกนะครับ ในส่วนที่ว่าจะให้เห็นจริงเลยก็คือคดปลวกอย่างนี้ นี่นะครับ อาจจะพลิกซ้ายพลิกขวาไปหน่อยเอาอย่างนี้ก็ได้เอาจะได้ชัดหน่อย อันนี้มันไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ นี่คดปลวกนะครับ นี่นะครับ เปลือกเขียวนะฮะ ก็ มีบ้างนะฮะนี่คดปลวกนะครับ อย่างนี้นะฮะ นี่ ให้ดูตะกี้นะครับ นะฮะ นะครับ นี่นะฮะ เกาะอยู่นะครับนี่อยู่ใต้รังปลวกนะครับ นี่อยู่ใต้รังปลวกนะครับ นะฮะ อยู่ใต้รังปลวกนี่สายแร่เขาอึมครึม นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ชนิดเดียวกัน สายแรก อยู่ โซนเดียวกัน โอ้ย อยู่โซนเดียวกันโทษนะครับผมอยู่ริมน้ำพอดี นะ ยังไงก็ขออภัยด้วย นะครับ นี่นะครับ นะครับ นะฮะ นี่นะครับ นะครับ ส่วนที่ จะมี การ นี่ฮะ นะครับอย่างนี้เกิดใหม่ อันนี้เกิดใหม่ นะ ทางนี้ดีกว่า นะครับ นี่เกิดใหม่นะครับ สายแร่ขาวอึมครึมก็จะเป็นอย่างนี้ พลิกไปก็แสงไป ตาม แล้วแต่แสงแดดนะครับ นี่เอาให้ชัดให้ดีฮะ อย่างนี้นะครับ เนี่ยที่เกิดใหม่เนี่ยสายแร่เขาอึมครึมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือนี่นะฮะตรงนิ้วโป้งนี่นะครับ นิ้วโป้งนี่นะครับนิ้วโป้งนี่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย นี่ก็คือ สายแร่เขาอึมครึมแล้วแต่แสงแดดจะออกมาเป็นประกายในลักษณะแบบไหนนะครับวันนี้ก็ได้มาไม่เยอะนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ของไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับ ของ พวกนี้เป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ ที่อยู่ ปัญหาว่าเขาอยู่ใต้รังปลวกเท่านั้นเอง นะครับ ดูนะฮะแต่ละก้อนจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ นะครับ นะ ก้อนจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือ คดปลวกที่เห็นกันอยู่ก็อยู่ใต้รังปลวกเหมือนกัน เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันใต้รังปลวกเหมือนเช่นเดียวกัน นะฮะแต่ว่าสายแร่เขาอึมครึมอ่ะ มันจะต้องออกในลักษณะ แบบนี้นะฮะ สายแร่เขาอึมครึม นะครับ ออกนี้นะครับ หนึ่งครั้งนะฮะ เนี่ยเหมือนทุกก้อน นะครับมันเหมือนกันทุกก้อนนะครับ ออกประกายเขียวไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างนี้นะครับ นี่คือสายแร่เขาอึมครึม นะครับ นะครับ เพจผมไม่มีโกหกนะครับแท้ก็คือแท้นะครับ ในราคาเช่ากันเนี่ย เราไม่ได้ว่ากันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เวอร์ในลักษณะแบบนั้น นะฮะว่าได้มาก็แบ่งกัน ไปนะครับแบ่งกันไปนะฮะ แบ่งกันไปคนไหนมีบุญก็ได้ไปแล้วกันอย่างนี้นะครับ เอาในลักษณะแบบนี้ดีกว่านะครับอันเนี้ยเรามาชมอันนี้มันน่าสนใจกว่าก้อนเนี้ย อันเนี้ยก็คือลัง แต่ว่าเกิดใหม่ มีเกิดใหม่เห็นไหมฮะ นี่นะ นี่นะ อันนี้นะเกิดใหม่นะนี่นะ นี่นะ นั่นนี้เป็นลัง ออกเขียวประกาย นี่ละ นี่ละคำว่าเกิดใหม่ของเหล็กถ้าในวงการที่คุยกัน ก็ นี่ก็หายากพอสมควร นะครับนี่ก็คือเกิดใหม่ นะครับจะเป็นรูป เราไปดูก้นกัน นะฮะ ไปดูทางล่างมั่งเอา เดี๋ยว ให้ชัดนะครับเดี๋ยวก่อน จะชัดหน่อย นะครับ เกิดใหม่นะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับเชาวลิตสกุลศักดิ์ ของแท้นะครับของแท้แน่นอนนะครับ ของแท้นะครับ ไม่มีโกหกนะครับคดปวกก็คือคดปวก สายแร่เหล็กไหลเขาอึมครึมก็คือสายแร่เหล็กไหลเขาอึมครึมนี่คือรังของเขาแต่เนี่ยที่เกิดใหม่เนี่ยอันเนี้ยน่าสนใจ เนี่ยคือน่าสนใจมาก นะฮะอะไรเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก นะครับ นะฮะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับมันไม่ชัดเลยฮะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ